สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มามีโอกาสได้มาเที่ยวชม สวนหย่อมสวนไม้ประดับ ที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ หรืออบจ.เชียงใหม่ครับจัดไว้ ใกล้กับศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ภาพนี้เป็นภาพที่น่ารักสำหรับ ท่านผู้ชมมากครับผม มีรูปปั้นตุ๊กตาที่สวยแล้วก็มี ดอกยิมมิล่า มีดอกอ คุณนายตื่นสาย ประกอบสวยๆมากๆเลยครับผม น่ารักมากๆเลยครับ นี่โอ้โห มี มีแขก ชาวญี่ปุ่น มาเห็นน้องๆเด็กสาวม้ง ใส่ชุดสวยๆนะครับเขาก็ขอบันทึกภาพ เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับผม โอ้โห ภาพสวยครับสวยจริงๆครับ โอ้โหต้อนรับ การท่องเที่ยว ของจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ถือว่าปีที่ผ่านมากับปีที่นี้ จะเป็นโอกาสดีและเป็นโอกาสทองสำหรับ การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ข่าวความความเคลื่อนไหว ก็คือจังหวัด ประเทศไทย ได้รับการ ตอบรับว่าเป็น หนึ่งเดียวในโลกที่มีการท่องเที่ยว ที่ผู้คนหลั่งไหลกันมามากที่สุด ของแชมป์ใน ในโลกนี้แล้วนะครับร้อยสองร้อยกว่าประเทศนี้ ประเทศไทยได้ครอง แชมป์การท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งครับผม ทางอบจ.ก็จัด สวนประดับนี้ ไว้ต้อนรับกับ การท่องเที่ยวด้วยครับผม โอ้โหช้างนี่ เชือกนี้สวยและอลังการมากครับผม อ่า สวยจริงๆครับผม
ย่าย่าน้องย่า
อ่า ช้างนี่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวยจริงๆครับ วันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายสำหรับการจัด งานปีใหม่ เทศกาลปีใหม่ ของชนชาติพันธุ์เผ่าม้ง ซึ่งอยู่ติดกับ สวน ประดับ หรือสวนหย่อมที่ อบจ.ได้จัดไว้นี้ด้วยก็เลยมี ผู้ชม ที่เป็นหนุ่มๆสาวๆชนเผ่าเขาก็ เดินมาเที่ยวเตร่และ ถ่ายรูปบันทึกภาพเก็บไว้นะครับผม สวยครับสวยจริงๆครับผม สวยมากๆเลย อ่า อ่า โอ้ สวยครับ มีหนองน้ำมีน้ำ สร้างน้ำพุเพื่อ ประประดับความสวยงามกับ เป็นการเพิ่มออกซิเจนน้ำ เพื่อ ระบาย น้ำให้ เปลี่ยนจากน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีครับผม เห็นไหมครับก็ทำให้บรรยากาศก็สดชื่น สวยงามด้วยครับผม
ไม่ไหวใช่ไหม มองมองตรงข้างหน้าก่อนนะมอง
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยครับผม สวยจริงๆครับ บรรยากาศทิวทัศน์ ฝั่ง ตะวันตกนี้ ที่เห็นเป็นดอยสูงๆนี่คือ ดอยสุเทพครับผม ดอยสุเทพมี เขาเรียกว่าลานปลูกหญ้า สลับซับซ้อน ประดับร่วมกับ เทือกเขาตรงนี้แล้วก็ทำให้บรรยากาศตรงนี้ กลมกลืนกัน ดีมากๆเลยครับผม โอ้โห บรรยากาศดีจริงๆครับผม มีช้างประดับด้วยเสริมบารมีได้ได้เป็นอย่างดีครับผม สวยจริงๆครับบรรยากาศ ไม่ว่าหันหน้าไป หันซ้ายหันขวาไปทางด้านไหนก็ บรรยากาศดีหมดเลยครับผม สวยจริงๆครับ ฉากนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีฉากต่อไปนะครับ